เมนูที่จะทำนะครับก็เป็นเมนู ผัดมะเขือยาวมะเขือม่วงนะครับ มันก็จะมีชื่อของมันด้วยนะครับ อย่าง Happy Eggplant ผมก็ไม่แน่ใจนะว่าออกเสียงถูกไหมแต่ผมลองเช็คดูก่อนแล้วกันนะครับ ก็การทำเนี่ย มาตรงนี้เลย ผมก็จะมีการเตรียม พวกกระทะนะครับ มีกระทะเครื่องปรุงก็มีเหมือนกัน ก็จะมี พวก น้ำตาลนะครับ น้ำตาลมี Soysauce นะครับ ก็เป็นพวก ซีอิ๊วซอสถั่วเหลืองนะครับ มี Miso นี่ก็จะเป็นแบบเต้าเจี้ยว ใส่เข้าไปด้วยนะครับ ก็กดออกมาก่อนแล้วก็ไป อันนี้มุมกระเป๋าเราที่ทำเมนูอย่างซาชิมิไว้ แต่ก็ไม่ได้เกี่ยวกันนะครับ ก็มาเลือกที่ มะเขือม่วงเลยนะครับ คือผมก็แปลกใจว่าเมนูนี้ที่ผมเช็คข้อมูลดูมันไม่ได้ใส่น้ำมันนะครับ เลยไปไหนแล้วเปล่า มันไม่ได้ใส่น้ำมันก็เลย อาจจะเป็นกระทะเทฟลอนหรือเปล่าอะไรแบบนี้ก็เลยไม่ติด แต่ก็น่าจะใส่แต่ว่าตามข้อมูลมันเช็คทำก็ประมาณนี้เดี๋ยวมาดูแล้วกันว่ามันออกมาเป็นแบบไหนนะครับ ก็ขึ้นแบบนี้น่าจะสำเร็จนะครับ นี่ก็ เป็นเมนูผัดมะเขือม่วงครับ ก็เดี๋ยวเก็บไว้